ไปเลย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  ไปเลย โอ้ เนี่ย สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกๆคนวันนี้ก็อุ๊ชิตับก็มากับเจ้าศักดาครับคนสู้ชีวิตอีกตามเคยครับวันนี้จะมารับซื้อของเก่าครับรับซื้อเหล็กแต่ว่าจะเป็นถังครับ ถังแก๊สถังแก๊สถังแก๊สครับถังแก๊สรถยนต์ครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้เอาเครนขาเอของผมมา แล้วก็มายกถังแก๊สพอดีทางอู่นี่ครับที่ ตำบลสลักใดเขาขายให้จำนวน3ใบ3ลูกครับถังแก๊สนี่หนักมากครับต้องใช้รอกในการยกครับวันนี้นี่ครับมากับเจ้าศักดาคนสู้ชีวิต เดี๋ยวมาดูกันว่า จะเอาขึ้นรถเสร็จแล้ว มันจะหน้าตาเป็นยังไงก็ ว่างๆก็อุ๊ชิตับก็ช่วงนี้ก็ช่วงทำนาเนาะก็ไถนาไถเสร็จไปหนึ่งที่แล้วก็เหลืออีกที่หนึ่ง ก็ว่าจะไถ เร็วๆนี้แต่ว่าต้องมาช่วยงานน้องก็วนไปวนมาอย่างนี้แหละครับพ่อแม่พี่น้องไหนจะเทเสาของตัวเองร้านตัวเองด้วย ไหนจะมาช่วยน้อง รับประมูลงานด้วย ไหนจะไร่ไหนจะนาทำตัวคนเดียวมันก็ทุลักทุเลหน่อยก็ถ้าใครเป็นเพื่อนอุ๊ชิตับก็น่าจะ รู้เนาะว่าอุ๊ชิตับก็ ทำนู่นทำนี่หลายอย่างนะครับก็ตอนนี้สู้ๆกันไปชีวิตนี่ครับ <laughs> สักวันต้องได้ดีอะไรสักอย่าง <laughs> โอเคพี่น้องเดี๋ยว จะไปเอา ถังลมก่อนเนาะถังไม่ใช่ถังลมครับเป็นถังแก๊สของรถยนต์นี่แหละ เดี๋ยวจะเอาขึ้น ท้ายรถเดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูกันโอเคครับผม โอเคครับท่านผู้ชมครับตอนนี้อุ๊ชิตับก็อยู่หน้างานเรียบร้อยแล้วครับโอ้โหถัง LPG ครับเบลอเลยครับน่าจะเป็นของ10ล้อครับโอ้หนักมากครับช่วยพี่น้อง เดี๋ยวมาดูวิธีการครับ <laughs> นี่ครับตอนนี้กำลังจะเอานี่ครับ คันขาวนี่ครับลากไปไว้ตรงโล่งๆแล้วก็เอาขึ้นเมื่อกี้เอาไปหนึ่งลูกแล้วมีทั้งหมดไซส์นี่อยู่ประมาณ4ลูกครับนี่ครับ นี่พี่น้องนี่ ไซส์บิ๊กๆเลยนี่ครับ เรียกว่า compressor เอาลากไปเลยแล้วเอา ไปเลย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  ไปเลยโอ้มันลูกระเบิดเลย <laughs> ไปแล้ว <laughs> นี่ครับ <laughs> พอจะลากไปไว้ด้านนอกก่อนแล้วก็จะเอาขึ้นรถครับนี่ครับ โอเคพี่น้อง เดี๋ยวอุ๊ชิตับขออนุญาตนี่ครับ เก็บอีก2ใบนี่ครับทั้งหมดมี4ใบครับนี่ครับนู่น ลากไปอยู่นู่นแล้วครับเจ้าน้องศักดาโอเคครับเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูกันตอนขึ้นรถเสร็จ <laughs> นี่เป็นวิธีการจะเอา นี่ครับถังแก๊ส LPG ครับขึ้นครับนี่มี4ลูกใหญ่ๆครับพี่น้องอ่ะเดี๋ยวอุ๊ชิตับจะยกรอกนี่ครับ แล้วก็จะถอยรถเข้ามา เอา
โอ้
แล้ว ก็ถอยรถมาแล้วก็ยก บุด
ยกเลยยกเลย
สุดแล้วมันสุดแล้ว
อ๋อมันสุดแล้วเหรอ
สุดได้แค่นี้
อ๋อ
ตอนนี้พอยกรถมาเราก็ค่อยเบี่ยงตัวนี้ขึ้นไป
โอเคยกรถใช่ไหมพี่
เฮ้ยไม่ใช่ยกรถถอยมา
โอ้ อ๋อถอยเลยถอยเลยถอยเลย
ถอยมา
ถอยเลยครับตอนนี้ พี่อุ๊ชิตับเขาจะถอยรถให้ดูครับท่านผู้ชมแต่ก่อนว่าแกว่าจะยกรถเนี่ยผมก็ยังงงอยู่ครับ ถอยเลยถอยเลย
ก่อนแล้วบอกเด้อ
โอ้ชนแล้วบอกครับเอา ถอยมา เอาถอยมา อย่าไปอย่าไปอย่าไป เอกเอกเอกถอยเลยเอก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 โอ้ ชนแล้วครับชนแล้วบอกครับตอนนี้ครับ ครับดูวิธีขั้นตอนต่อไปครับวันนี้เรามาแค่2คนนะครับ นี่ครับ นี่ครับตอนนี้ครับ
ไอ้น้องชายชนแล้วบอกชนจริงๆครับพี่น้อง
นี่ครับนี่ครับไม่ต้องใช้คนเยอะครับ
เฮ้ยชนจริงอ่ะเหลือแค่นี้นี่
ฮะ
เหลือแค่นี้
เหลือแค่ไหน
นี่มาดูอ่ะนี่มาดูนี่
ก็มันชนจริงๆครับ
นี่มาดูนี่เหลือ
ไม่ใช่ชนไอ้นี่มันสุรินทร์
นี่เหลือนิดเดียวนี่ชนยังไงนี่เหลือนี่
ไอ้นี่มัน ชนที่ไหนมันสุรินทร์
เนี่ยดูนี่นี่
ก็สุรินทร์ว่าชนอีกโอ้
อี
ย
เดี๋ยวให้แม่ไม้จัดการเลย
เดี๋ยวให้จับไปอยู่กับอะไรคนกรุงเทพเลย
เดี๋ยวให้แม่ไม้จัดการเนอะแบบนี้นี่
เอ้ยไม่เอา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 เอาครับตอนนี้ก็วิธียกครับ
ยกคนเดียวบ่ไหวแล้ว
<laughs> ตอนนี้ครับตอนนี้ท่านผู้ชมครับผมก็ถือกล้องอยู่ครับก็
ทำยังไงอ่ะทีนี้
ตอนนี้ก็เดี๋ยวครับ
นี่ก็ยกสองคนบิดตูดขึ้น
ขออนุญาตวางกล้องก่อนนะครับพอดีมันงานหนักครับพี่เขาบอกว่ายกคนเดียวไม่ไหวครับ
ครับ เดี๋ยวยกขึ้นรถเสร็จเดี๋ยวจะมาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมกัน
ท่านโอเคครับ ครับผมครับผมครับอ๋อมีคนทักมาเนาะ <laughs> โอเคครับแค่นี้ก่อนครับ
ครับผม ครับผมสวัสดีครับ
ครับเอา ลุย
เอาพี่น้องนี่ครับเอาเดี๋ยวให้น้องศักดาถ่ายให้
ครับ
เอา
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็ขึ้นอยู่บนรถแล้วครับถัง LPG ครับ ครับนี่โอ้ NGV มั้งเนี่ย
หนักเลยของ 10 ล้อนี่
โอ้ครับดู ของ10ล้อครับของ10ล้อครับ
เอารถขึ้น
นี่ครับวิธีขั้นตอนแบบง่ายๆที่สุดครับแต่ว่าเราก็ต้องมีเครื่องมือครับ อย่างเช่นรอกครับนี่ครับเนี่ยรอกแล้วก็
เครนไทย
มีเครนด้วยครับมีพนักงานขับเครนด้วยครับ
รับ
เรียบร้อยครับนิ่มๆครับพี่น้องดูครับเนี่ยโอ้โห
จ้างขับเครน รับจ้างขับเครนนะ
นะครับนี่ฮะ นี่ครับหนักมากครับตัวนี้ก็ผมว่าน่าจะประมาณ100 กว่ากิโลมั้งครับเนี่ยหนักมากครับเนี่ย นี่ฮะวิธีง่ายๆครับแบบว่าเบาแรงครับเพราะว่าเราอายุมากแล้วครับเราไม่ใช้กำลังครับใช้สมองเอาครับครับเนี่ย โอเคครับเนี่ยโอ้โหดูครับพี่อุ๊ชิตับครับ งานถนัดของแกแล้วครับเนี่ย
เดี๋ยว
<laughs> มันระวุ่นระเวียแล้วตอนนี้มันไงลูกพี่ อ๋อครับนี่ครับ
ไอ้นี่มันไม่วิ่งไงเรื่อง
มันไม่วิ่งใช่ไหม
เออ
ทำไมมันไม่วิ่งอ่ะ ไม่เดี๋ยวผมดูก่อนทำไมไม่วิ่งอ๋อมันไม่มีขาครับมันไม่วิ่งครับอ๋อครับ
มันไม่วิ่งอะดิ
ครับเนี่ยฮะ โอ้โหเรียบร้อยครับแบบ นิ่มๆเลยครับ
นั่นน่ะดูมันไม่วิ่ง มันไม่วิ่งแล้วมันก็
โอ้โหนี่ฮะ โอ้โหมันเป็นยังไงพี่ ไม่วิ่งอีก อุ้ยของจีนอย่างนี้แหละเนาะของจีนแดงเนาะโหลโหลโหล อ๋อครับ ตอนนี้ครับใครมีเศษเหล็กก็ ติดต่อผมได้เลยครับนะครับทีมงานครับรับซื้อเศษเหล็กซิ่งครับนะฮะ ตอนนี้ครับเหล็กก็ลงราคานิดหนึ่งนะครับ ใครมีก็รีบขายนะครับเหล็กจะลงราคาเหลืออะไรนะกิโลละ5 บาทละมั้งตอนนี้ <laughs> ครับผมไม่ขนาดนั้นแล้วครับ
เอายังไงอะไร
เธอยังจะนา
ฮะ
เธอยังจะนา ฮะ
อันนี้มันไม่วิ่งไงเรื่องแล้วไปเกี่ยวเงี้ย
ไม่เราปลดออกได้ไหม
ไปเกี่ยว ไม่ได้ต้องยกว่ะ
ต้องอันนี้เดี๋ยวก็ต้องยกเนาะอ๋อเดี๋ยวสักครู่ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็มันรู้สึกว่ารอกไม่วิ่งครับ
แต่ถ้ามันเป็นสายพานมันจะง่ายไงอันนี้เอาตัวโซ่มาเกี่ยวเลย
โอเคครับ อ๋อครับครับครับสักครู่ครับท่านผู้ชมครับโอเคครับ
โอเคครับผมเดี๋ยวขออนุญาต เอา รอกออกครับก่อนครับพ่อแม่พี่น้อง <laughs> รอกมันไม่วิ่ง
มันไม่วิ่ง
<laughs> มันไม่มีขาใช่ไหม
ยับ
โอเคพี่น้องเดี๋ยวเอารอกออกก่อนครับ โอเคครับท่านผู้ชมงานยังไม่เสร็จฝนมาก่อน <laughs> โอ้โห ยกลูกที่3ขึ้นกำลังยกลูกที่3ขึ้น ฝนมาหนีฝนเลยครับทีนี้ต้องมาพักริมศาลานี่ครับโอ้ นี่ครับจอดรถทิ้งไว้อยู่นู่นเลยพี่น้องดูฝนตกนี่ครับมาดูบรรยากาศฝนตกแล้วกัน นี่ครับพี่น้อง โอ้ดูบ้านใครเนาะงามงามเด้อนะอันนี้ก็กำลังปลูกใหม่ นี่ครับสร้างใหม่ ฝนตกครับนี่ครับ นี่ครับ ก็ด้านหลังก็จะเป็นฟาร์มเนาะฟาร์มวัวฟาร์มแพะของเจ้าของบ้านนี่ครับนี่ครับ มีทั้ง อันนี้เป็นสวนครับ เป็นสวนของเจ้าของ อันนี้ก็เป็น นี่ครับศาลาสวยมากครับนี่ นี่ครับ ทำได้สวยงามสวยงามมากออกแบบได้ ใช้ได้เลยนะครับ ปูด้วยแผ่นพื้นนี่ครับ น่าจะขนาด40นี่ครับ20 40 เซน40 คูณ 40โอเคพี่น้องเดี๋ยว ฝนซาซาเดี๋ยวจะเข้าไป ยก ถัง compressor กันต่อนี่ครับอุปสรรควันนี้การทำงานนี่ครับหน้าฝน ฝนตกเปียกแฉะ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวค่อยมาดูคลิปสุดท้ายแล้วกันครับตอนที่ ยกขึ้นรถเสร็จแล้วครับนี่ครับเปียกปอนไปหมดแล้วเสียศักดา <laughs> โอเคครับผมเรียบร้อยแล้วครับวันนี้ก็ขึ้นถังไปแล้วครับ <laughs> ถัง4ใบครับ เป็นถังน่าจะเป็น LGV หรือ NGV อะไรนี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ได้พวกนี่ครับเบาะรถพวกอะไรด้วย ได้หญ้าหวานนี่ครับเอาไปปลูกเป็นพันนี่ครับ <laughs> นี่ครับขอเจ้าของสวนเขานี่ครับหญ้าหวานเอาไปปลูกเป็นพันก็เอาของขึ้นเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับ นี่พี่น้อง วันนี้ มาเอาที่สวนเลยครับเจ้าของบอกว่าเอามาเอาเลยนี่ครับก็เสร็จสับเรียบร้อยเที่ยวนี้กับน้องศักดานี่ครับแล้วก็หน้าที่ต่อไปกับน้องศักดาเอาไป จำหน่ายส่ง เข้าโรงงานอีกทีหนึ่ง <laughs> ก็อย่าลืมกดติดตามให้อุ๊ชิตับด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์ทำคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมกันวันนี้ก็ขอลาไปก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้ออย่าลืมติดตามมาเยอะๆเด้อพี่น้องเด้อวันนี้ก็ลาก่อนสวัสดีครับ